สวัสดีครับพี่กอล์ฟครับ
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยครับ
โอ้พี่กอล์ฟแหมเมื่อกี้คุยกับพี่จุ้ยเนี่ยวันนี้มาลุคเดียวกับพี่กอล์ฟเลยนะ แบบว่าวันศุกร์นะครับเป็นลุค
สบายสบาย
สบายๆนะฮะ มาพี่กอล์ฟวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันดีครับพี่กอล์ฟครับ
อัปเดตภาพรวมตลาดแล้วกันนะครับคือจริงๆเนี่ยถ้าเราเห็นสังเกตเห็นตัวพฤติกรรมตลาดในประมาณช่วงวันสองวันที่ผ่านมา
ครับ ครับ
เราจะเริ่มเห็นว่าตลาดเองอ่ะมันเป็นภาพของการที่มันเริ่มแบบเขาเรียกว่ามัน risk off มากขึ้นก็คือมันมีจังหวะของการลดความเสี่ยงมากขึ้นแล้วกันหลังจากที่มันแบบเร่งตัวขึ้นไปค่อนข้างเยอะแล้วหวังในเรื่องของเฟดอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับคิดว่าเฟดจะต้องลดอัตราดอกเบี้ยต่อไปต่อเนื่องอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
แต่พอสุดท้ายแล้วมันมีการส่งสัญญาณของคุณโจมพาวเวลที่แบบก็ยังลดนะแต่ลดแบบระมัดระวังมากขึ้น
ครับ อืม
ตลาดก็เลยแบบอาจจะมีความกังวลเพราะในระดับหนึ่งมันก็คือ price in ไปแล้ว
ครับ
นะครับฉะนั้นน่ะมันก็ต้องมีจังหวะในการถอยลงบ้างอะไรบ้างในภาพรวมที่เป็น global trade นะ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับเราก็จะเริ่มเห็นพฤติกรรมอีกอย่างเราจะเริ่มเห็นเลยว่าอย่างเมื่อวานอย่างเงี้ยเมื่อคืนเนี่ยครับ GDP ไตรมาส 3 ของอเมริกาเนี่ย ออกมานะฮะไอ้ไตรมาส 2เนี่ยนะครับประมาณการครั้งที่3เนี่ยออกมาดีมากๆเลยนะ 3.8% อ่ะจากคาดการณ์ครั้งก่อนหน้าอยู่ที่ 3.3% ซึ่งมันกำลังสะท้อนว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยจริงๆยังแข็งอยู่มากๆเลยแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมามันจะมีความกังวลเรื่อง
ครับ ครับ
trade war มีความกังวลเรื่องภาษีอะไรต่างๆแต่เศรษฐกิจเขาเนี่ย มันแข็งแกร่งมากๆแต่สิ่งที่ตลาดตอบรับมาก็คือว่าพอเห็นตัวเลข GDP ออกมาดูดีแบบนี้กลายเป็นแบบเทหุ้นกันคือไม่เชิงเทก็เรียกว่าขายหุ้นลดความเสี่ยงกันไปบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ ครับ
นะครับเพราะว่ากลัวว่าเฟดอาจจะเห็นตัวเลขแข็งๆอย่างนี้เฟดอาจจะไม่ลดอัตราดอกเบี้ยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยทำให้แบบตัวของสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยอย่างหุ้นแบบหุ้นอเมริกาเองเนี่ยมันก็ถอยลงบ้างอะไรบ้างแต่ผมมองว่ามันไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้ว
ครับ
วัฏจักรในการปรับลดดอกเบี้ยของเฟดก็ยังมีอยู่ดีก็คือรอบนี้เราจะเห็นแล้วว่ามันเป็นการเริ่มปรับลดรอบใหม่ละแล้วเดี๋ยวก็จะเห็นการปรับลดตามมาเดือนพฤศจิกายนนะครับต้นเดือนพฤศจิกาทีหนึ่งแล้วก็ธันวาอีกทีหนึ่งแล้วก็เผลอๆปีหน้าก็ยังมีโอกาสในการลงได้อยู่ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าในช่วงนี้มันเป็นการ risk off ระยะสั้นนะแล้วเดี๋ยวมันก็มีโอกาสในการที่มันจะค่อยๆแบบฟื้นขึ้นมาอีกอยู่ดีก็อาจจะไม่ต้องกังวลแต่ว่าคืนนี้เองก็อาจจะต้องดูในส่วนของตัวเลข
ครับ
PCE นิดนึงนะครับว่า
ครับ
PCE มันจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าดูคาดการณ์ล่าสุดเองเนี่ยก็
ครับ
forecast ไว้ว่าบวกประมาณโซน 0.2% นะครับM on M นะครับก็เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นยังไงถ้าจริงๆถ้าออกมาต่ำคาดเดี๋ยวก็กลับมาหวังเรื่องเฟดลดดอกเบี้ยกันใหม่อยู่ดีแต่ถ้าเกิดว่าออกมาสูงเนี่ยอันนี้ก็อาจจะ
ครับ
สร้างความกังวลเพิ่มเติมก็ทั้นคืนนี้ติดตามดู PCE นิดนึงครับ
ตัวเลข Core PCE กับตัวเลข PCE นะฮะเป็นตัวเลขที่สำคัญในการติดตามในเรื่องของตัวดัชนี เป็นดัชนีการบริโภคส่วนบุคคลพื้นฐานของสหรัฐนะครับซึ่งมันเป็นตัวที่จะชี้วัดตัวเงินเฟ้อเนี่ย ที่สำคัญมากๆเลยพี่ๆนักลงทุนมันจะส่งผลนะฮะของการเคลื่อนไหวของทางเฟดที่จะปรับหรือลดปรับขึ้นหรือคงที่หรือจะลดอัตราดอกเบี้ยนะครับอ่ะนี่ก็คือตัวดาวโจนส์นะที่พี่กอล์ฟได้มีการเปิดเผยขึ้นมานะครับเรามีตัวอะไรอีกถ้าเป็นตัวหุ้นอเมริกาตอนนี้ พี่กอล์ฟ
อเมริกาตอนนี้ก็แบบจริงๆก็ถือว่าถอยมาหลายตัวนะครับแต่ว่าคือตัวที่มันแกร่งมันก็ยังแกร่งอยู่ตัวที่มันเหมือนกับพยายามที่จะยื้อๆขึ้นไปมันก็คือบางตัวมันจะกลายเป็นว่าตอนนี้มันจะพักหลายๆตัวเลยแต่ผมว่ามองว่าตอนจังหวะที่พักอ่ะมันจะเริ่มเป็นจังหวะที่น่าเก็บรอบใหม่
ครับ
อย่างแบบอ่ะเดี๋ยวดูตัวแบบไล่ๆไปเลยครับ
ครับ
อย่างตัว AMD อย่างเงี้ยคือมันขึ้นมาแล้วแล้วมันก็ถอยมาพักพอตอนเนี้ยพอมันถอยมาพักเสร็จแล้วปุ๊บอะ
ครับ
ตรงเนี้ยกรอบเนี้ยมันคือการสร้าง channel ใหม่ก็คือการสะสมรอบใหม่นะครับอยู่ที่ว่ามันจะสามารถที่สุดท้ายสะสมเสร็จปุ๊บเบรกขึ้นไปข้างบนได้ไหมหรือว่าสะสมเสร็จไม่ไหวแล้วก็ร่วงลงมาข้างล่างฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็ถือว่ามันก็เป็นจุดในการที่แบบก็ต้องเสี่ยงซื้อนะครับก็หมายความว่า
ครับ ครับ
มันเป็นการซื้อสะสมแบบเราก็กัน stop loss ไว้ข้างล่างนะครับหลุดไอ้ตรงโซนข้างล่างเนี่ย150เราก็ขายแต่ถ้าเกิดว่ามันยืนไหวมันก็แปลว่าเอ้ยมันก็ยืนแถบๆเนี่ยไหวแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีโอกาสในการฟื้นขึ้นไปได้ต่อเพราะ AMD จริงๆเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นไปเหนือแบบไปไฮเดิมเลยนะไม่เหมือนตัวอื่นเลยนะคือยังอยู่ในโซนข้างล่างอยู่ถ้าหุ้นอเมริกาจริงๆผมว่ามันต้องพักบ้างแหละแต่พักอ่ะมันก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับไม่ได้แย่อะไรแต่อย่าง
ครับ
Microsoft เนี่ย วันอังคารแนะนำไปแล้วมันก็ไม่ขึ้นนะฮะมันเริ่มถอยมาใหม่แปลว่าไอเนี้ยก็จะแปลว่าพักได้ลึกมากขึ้นมันก็อาจจะถอยลงมาจากโซนเวนสัก510อย่างเงี้ยนะพอมันเริ่มหลุด10วันมาแล้วมันอาจจะถอยมาโซนเวน496อะไรอย่างเงี้ยสมมุติถ้าจะเสี่ยงซื้อก็อาจจะต้องเดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันจะเอาไหวไหมแล้วเดี๋ยวค่อยไปรับใหม่แต่ถ้าแบบเนี้ยมันเห็นได้ชัดเลยว่ามันแบบว่ามันจะพักหน่อยนะฮะส่วนแบบพวก
ครับ
NVIDIA อย่างเงี้ย นะครับ พวกพักอยู่นะก็เป็นการเหวี่ยงแบบผันผวนเลยนะฮะก็ดึงขึ้นไปแล้วเริ่มถอยลงมาเริ่มพักพวกนี้คือผมว่าหุ้นเทคมันเริ่มน่าจะพักกันบ้างแหละแต่ต้องแบบ
ครับ
อย่าไปกลัวแล้วกันอย่าไปกลัวหาจังหวะดูแนวรับดีๆนะครับแนวรับที่มันมีความสำคัญปุ๊บแบบจะลงมาผมว่าน่าสนใจในการเก็บได้เหมือนกันนะครับแต่คืนนี้เราดู PCE เพราะถ้า PCE ออกมาแบบปี๊ดเนี่ยโอ้โหอาจจะ กังวลกันอีกอ่ะก็อาจจะต้องดูไปนิดนึงครับในช่วงนี้
ติดตามตัว PCE ด้วยนะครับมีถาม Intel เข้ามาด้วยพี่
Intel ก็ Intel ก็น่าสนใจนะครับ คือมันไม่ไปตั้งแต่แรกไงนะฮะ ตัว Intel เนี่ยมันอยู่ข้างล่างแล้วมันผมว่ามันเริ่มเป็นแบบจุดเปลี่ยนแล้วอะหลังจากที่มันมีการ
ครับ
เหมือนโมเดลนี้เหมือนจีนเลยก็คือโคการรัฐเข้าไปอุ้มปุ๊บนะครับ
อืม
เหมือน มีการประกาศความร่วมมือเหมือนจีนในการแบบถ่ายเทเทคโนโลยีนะผมมองแบบนั้นนะครับมันก็เลยทำให้ราคาหุ้นอ่ะมันเริ่มกลับมามีความน่าสนใจอีกครั้งหนึ่งแต่เนี่ยประเด็นคือว่า มันขึ้นไปแล้วนะครับเนี่ยมันขึ้นไปแล้วแล้วมันเล่นใหม่อีกรอบแล้วอะ
ครับ อืม
แล้วถามว่ามันดีไหมมันดีนะแต่ผมแนะนำไม่ถูกว่า จะต้องเข้ายังไงเพราะว่าตรงเนี้ยจริงๆก็เป็นแนวต้านระยะสั้นก็คือจริงๆมันก็เป็นแนวต้านในระดับหนึ่งนะครับเนี่ย
ครับ
คือถ้าเบรกได้อะแบบสวยเลยนะฮะคือเบรกไปอีกอะถือว่าโอเคแต่ตอนนี้คือมันประเด็นคือมันถอยมันขึ้นมาแล้วแล้วมันถอยแล้วมันก็แบบจดให้ซื้อแล้วนะก็คือเวลาคุณเจออย่างเงี้ยเปิดแก็บขึ้นมานะครับแล้วก็
ครับ
มันเปิดขึ้นสูงอะเวลาถอยมาปุ๊บอะถ้ามันเริ่มวกขึ้นได้และยืนเหนือ10วันอะมันเข้าได้แต่พอมาตรงเนี้ย ทำไงดีอะมันทำอะไรไม่ถูกฉะนั้นแบบเนี้ยสมมุติถ้าคุณจะเข้าแถบนี้ คุณก็ต้องตั้ง stop loss เองก็คือคุณต้องเข้าใจว่าตัวเนี้ยคุณกำลังมาไล่ราคา นะครับ
อืม
แบบคุณต้องมี stop loss ของคุณเองแล้วอะเพราะถ้าจะเป็น stop loss ในระบบของเราเนี่ยอยู่ที่29เหรียญ ถ้ายังไม่หลุดก็คือยังถือได้นะครับแต่ถ้าหลุดปุ๊บก็จบก็คือ
ครับ ครับ
EMA 10วันเนี่ยเราดูที่10วันเลยนะฮะถ้า10วันอ่ะมันยังยืนไหวคุณก็โอเคแต่ประเด็นคือ29นะครับราคาณปัจจุบันอยู่ประมาณ34เหรียญเนี่ยคุณรับความเสี่ยงได้ไหมถ้ารับได้คุณก็ไล่ไปนะครับรับไม่ได้คุณก็ไม่เป็นไรอะไรประมาณนั้นแต่มันยังพอขึ้นได้แหละนะครับแล้วก็ ถ้าเบรกได้นี้งามเลยนะฮะสำหรับตัว Intel
เพราะฉะนั้นแล้วตัว Intel ตอนนี้ความเสี่ยงสูงนะพี่ๆนักลงทุนสังเกตได้จากตัวแท่งเทียนนะฮะ Time Frame Day แท่งเขียวก็ยาวนะ Time Frame Week แท่งเขียวก็ยาว2แท่งเลยนะครับส่วน Time Frame Month เนี่ยก็เต็มๆ1แท่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครรับความเสี่ยงได้ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจแต่ต้อง remark นิดหนึ่งว่ามันก็ขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วนะพี่ๆนักลงทุนครับ อ่ะนี่ก็เป็นตัวหุ้นอเมริกาพี่กอล์ฟครับเดี๋ยวเราขอไปตัวทางฝั่งฮ่องกงด้วยได้ไหมฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหุ้นจีนมันก็ กำลังมาแรง เห็นอาจารย์นิพนธ์เนี่ยได้มีการพูดคุยเอาไว้ว่ามัน
ครับ
กำลังเริ่มต้นด้วยนะครับ
ครับ คือ เมื่อเช้าอย่างเงี้ยคุยกับลูกค้า QQP นะครับ
ครับ
แล้วก็ลูกค้าบางท่านก็ถามว่าแบบแล้วหุ้นจีนเนี่ยมันขึ้นมาเยอะแล้วนะแบบ
ครับ
หลายๆตัวมันขึ้นมาเยอะมากๆแล้วมันจะต้องเป็นยังไงบ้างมันไม่แพงไปแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเพราะว่าเราอ่ะดันไปเห็นว่ามันขึ้นมาแบบ มันก็ดูแล้วขึ้นเยอะแหละนะครับจากโซนบริเวณ19,000ตอนนี้มัน26,000แล้วดูกราฟมันดูชันๆดูอะไรแต่ลองดู
ครับ
กราฟยาวๆดู
อืม
เนี่ย ถ้าเราดูภาพมันอ่ะแล้วเราเห็นเลยว่าแบบ มันเหวี่ยงอย่างนี้นะ คือมันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงได้นะแล้วตรงเนี้ยมันก็แค่เป็นแบบประมาณผมว่าประมาณกลางทาง นะฮะคือประมาณโซนจริงๆเนี่ยแนวต้านมันจะอยู่แบบโซน30,000กว่าเนี่ยจริงๆก็มีลุ้นอยู่แต่เพียงแต่ว่า ตอนเนี้ยเราเห็นแบบมันขึ้นมาเร็วๆชันๆเนี่ยเราก็เลยอาจจะมีความกลัวอะไรอยู่นิดหน่อยแต่ว่าแบบผมว่าก็ไม่ได้มีปัญหามันอาจจะมีจังหวะคือมันหุ้นจีนเนี่ยข้อเสียของมันนะจริงๆจะเรียกว่าข้อดีก็ได้ข้อเสียก็ได้คือบางทีมันเหวี่ยงจริงคือแบบขึ้นอยู่ดีเหวี่ยงปั้งลงมานะครับแล้วก็
อืม
เดี๋ยวก็ดึงกลับขึ้นไปใหม่คือถ้าทนรับแรงเหวี่ยงได้หุ้นจีนก็ดูแล้วจะเหมาะสมมากกว่าคือหุ้นอเมริกามันจะ smooth มันจะค่อยๆขึ้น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 แต่หุ้นจีนเนี่ยมันแบบมันโฉงฉางอ่ะแบบดึงขึ้นดึงลงดึงขึ้นดึงลงแต่มันโดยเทรนแล้วตอนนี้มันยังเป็นเทรนที่ดี
ครับ อืม
อีกอย่างที่จะบอกก็คือว่า คือเห็นว่าหุ้นจีนเนี่ยมันขึ้นแล้วมันดูเหมือนมันขึ้นมาแพงแต่คุณไปดู PE ดีๆแต่ละตัวไม่แพงเลย
ครับ
นะครับเมื่อเปรียบเทียบกันแต่ละตัวแบบไปดูอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ PE อยู่มัน ถ้าจำไม่ผิด18เท่า12เท่าอย่างเงี้ยครับเนี่ยไปดูไปเปรียบเทียบกับ
ครับ
Google ดู Google เนี่ย20กว่าเท่านะครับเนี่ยมันเทียบได้หมด Google ก็ประมาณ26เท่านะครับMicrosoft มีตัวอะไรแบบบาบาอะไรที่เป็น tech จีนอ่ะไล่ดูได้เลยว่า
ครับ
PE อ่ะมันไม่ได้แพงเวอร์นะถ้าเทียบกับอเมริกาที่เป็น tech จัด นะฮะอย่างตัวแบบเนี่ย
อา
Tencent เนี่ย PE อยู่ที่มันยังไม่ถึง30เท่า27เท่าเพราะถือว่าแพงขึ้นมาในระดับหนึ่งนะแต่ไม่แพงเมื่อเทียบกับ หุ้นประเทศอื่นนะครับตัวบาบา นะครับ บาบาเนี่ย20เท่า
ครับ
คือมันเหมือนกับว่ามันไปแพงนะแต่ราคาจริงๆอ่ะมันไม่ได้แพงอ่ะถ้าเราดูกราฟ day อ่ะมันก็คิดว่าแพงแต่พอดูแบบอ่ะดูมันดู PE ดูมัน
อา ดูมันอ้อ
เนี่ยมันมาจากตรงเนี้ยนี่คือบาบา
ครับ ครับ
เนี่ย แล้วคือเกิดทางที่เขาว่าเกิด Golden Cross ขึ้นมาแล้ว ฉะนั้นอ่ะผมว่ามันไม่กลัวแต่ประเด็นอ่ะคือคุณต้องรับแรงเหวี่ยงให้ได้เนี่ยเพราะรอบที่แล้วนะครับ
อืม
ก็ดึงขึ้นมาจาก78เหรียญนะขึ้นมา140อ่ะ นะฮะคือขึ้นมาเกือบ 100% อ่ะแล้วตอนจาก140 150อ่ะ มันทิ้งลงมา
มา
เหลือ8เหลือ100นึงใหม่คือลงมา 50% อ่ะนี่ขึ้น 100% ลงมา50อันนี้ขึ้นไปใหม่100นึงแล้วนะ คือ 100% ใหม่นะ
อา
คือมันอาจจะแบบถอยลงมาแบบ 50% ก็ได้แต่ด้วยความที่โอเคถ้าคุณมีความเชื่อมั่นในหุ้นจีนคุณชอบจีนคุณชอบเทคโนโลยีจีนแบบเหมือนว่าชอบว่า tech จีนมันจะมา แล้วดูแบบเปรียบเทียบกันเลยทั้งฝั่งจีนกับฝั่งอเมริกา ฝั่งจีนอ่ะถูกกว่าเยอะนะครับคือถูกอ่ะแล้วโอกาสอะไรผมว่ามีค่อนข้างเยอะแต่ต้องรับแรงเหวี่ยงให้ได้
ครับ
ซึ่งวิธีในการรับแรงเหวี่ยงให้ได้คุณก็ต้องดูเทคนิคเป็นนะครับคือถ้าคุณไปเล่นปุ๊บอะเราไม่มีความรู้เรื่องเทคนิคเลยมาแล้วมาเล่นหุ้นที่มันมีความเหวี่ยง อะไรประมาณนี้พอถึงจังหวะหลุดปุ๊บ คือโอเคว่าระยะกลางระยะยาวมันก็คงขึ้นไปอีกอะแต่มันจะมีจังหวะที่มันจะต้อง loss ที่มันต้องติด ติดนิดนึงแต่เดี๋ยวมันก็ขึ้นไปได้ ฉะนั้นแต่ถ้าเรารู้จักเทคนิคนะครับเราแบบเอ้ย10 วันอย่าหลุดหลุดไม่รู้อะฉันไปก่อน มันก็ลดความเสี่ยงตรงนี้ไปได้อะไรประมาณนั้นฉะนั้นการเล่นอ่ะมันก็ อาจจะลำบากพอมาในโซนนี้อย่างบาบาอย่างเทนเซ็นอย่างเงี้ยมันลำบากมากเลยนะถ้าจะมาซื้อแถบๆเนี้ยเพราะด้วยว่ามันต้องซื้อมาก่อนแล้วแล้วไอ้บาบาเทนเซ็นเนี่ยก็เป็นตัวที่เราเอ้ยแนะนำกันมาแบบต่อเนื่องเลย
ใช่ ครับ
ฉะนั้นอ่ะ แบบเนี้ยตอนราคาตรงเนี้ยก็คือเราก็ทำได้แค่ recommend บอกว่าก็ถือเราขายไปนะครับถ้าไม่หลุด 10 วันเราก็ถือไปนะครับแต่ตัวที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งอ่ะคือไข่โจ
ครับ
แล้วมันยังไม่วิ่ง
ไหวโจ
คือมันขึ้นมาแล้วรอบหนึ่ง step หนึ่งคือขึ้นมาจากตูดเนี่ยข้างล่างนะครับ
ครับ
แล้วก็เริ่มดึงขึ้นมาคือ feel เหมือนบาบาเลย แล้วก็ตอนนี้คือไหวโจเขาอะก็เหวี่ยงเขาเรียกว่าเหวี่ยงออกข้างของมันไปนะครับเนี่ยเหวี่ยงของมันอยู่เงี้ยแล้วก็ยังยืนเหนือประมาณโซนหัวเดิมได้นะฮะสำหรับตัวไข่โจเนี่ยแล้วก็ทรงที่เป็นภาพ
ครับ
day เนี่ยก็คือแบบอยู่แบบนี้นะฮะ
อืม
เนี่ย คือเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้ามันเบรกโซน80เหรียญไปได้นะ ผมว่าเล่นอีกรอบหนึ่งคือน่าจะดึงขึ้นไปข้างบนอีก step หนึ่งเลยอย่างน้อยก็น่าจะต้องมาเห็นตรงนี้เหมือนเป็น U shape อะนะครับก็จะขึ้นมาแนวต้านตรงโซนบริเวณโซนสัก90เหรียญ100เหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ 110เหรียญอ่ะก็มีโอกาสในการไปได้แต่ว่าถามว่าตอนนี้ทำอะไรตอนนี้ก็ต้องมันยังไม่ไปมันยังไม่เล่นมันเป็นช่วงแบบออกข้างสะสมก็ต้องเสี่ยงซื้อสะสมไปนะครับหลุดตรงไหน
ครับ
cut ก็เนี่ยโซนข้างล่างเนี่ยนะครับหลุด69เหรียญก็ cut ตอนนี้เราก็ทยอยเก็บไปนะครับเดี๋ยวมาเห็นจังหวะวิ่งมันก็จะวิ่งของมันเองหุ้นจีนเนี่ยเวลามันวิ่งมันวิ่งจริงจังนะครับทุกตัวเลยเวลา
ครับ ใช่
เป็นจังหวะวิ่งนะวิ่งท่าเดียวกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเสี่ยวหมี่แต่ก่อนเนี่ยก็ทำอย่างเงี้ยพอวิ่งนะก็กระฉูดนะครับแล้วก็พักบาบาก็สะสมกำลังกันไปก่อนพอวิ่งมันก็เนี่ยมันก็ไปเนี่ยท่าเดียวกันเลยพอวิ่งมันก็วิ่งนะครับฉะนั้นเล่นหุ้นจีนนี้เหวี่ยงเราก็ต้องอดทนต้องรับความเสี่ยงได้นะครับถ้ารับไม่ได้ก็อาจ
ครับ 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 อืม
จะไม่ได้เหมาะสมแต่ผมว่ามันยังดีกว่าหุ้นไทยหุ้นไทยตอนนี้คือโหวิเคราะห์กันไม่ถูกแล้ว
โอ้ใช่
หุ้นไทยเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เมื่อวานจริงๆแท่งเทียนสวยมากเลย
ครับ
คือดึงขึ้นไปแบบโอเคเลยนะครับแบบลงมาหาโซน EMA 25 วันดึงกลับขึ้นมาเหนือ10 วันได้ ดูวันนี้เปิดครึ่งแท่งอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ย่อลงมาไม่ต่ำโลเมื่อวาน แล้วก็งงอ่ะ เล่นไม่ถูกอ่ะผมก็เล่นไม่ถูกคือหุ้นไทยนี้ตอนหลังนี่มันยากจริงๆอ่ะมันยากแบบ
ครับ
มันยากเกินไปอ่ะนะฮะคือมันคือเล่นเล่นหุ้นนอกอ่ะมันยังง่ายตรงไหนคือจุด stop loss ตรงไหนคือจุด cut ตรงไหนคือจุดเข้าเข้าไงออกไงหุ้นไทยนี่มันแบบโอ้โหมัน
ครับ
คือมันไม่เล่นแบบสากลแล้วอ่ะมันเล่นอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับฉะนั้นผมว่ามันยากมากยากยากจริงๆ
ก็ครับ
ก็ทำอะไรไม่ถูกเราก็ไม่ค่อย recommend หุ้นไทยอยู่ครับช่วงนี้ก็ยังมองว่าแบบคือมันไม่ได้ไม่ดีนะแต่ว่ามันยาก
ใช่ โอกาสมันยังไม่มานะครับ
มันยากกว่า มันยากกว่าแล้วมันยากกว่ามันยากกว่าเราก็ไปเล่นอะไรที่มันง่ายกว่าคือเราคิดว่าเออหุ้นนอกมันง่ายกว่าก็แค่นั้นไอเดียมีแค่นั้นฮะไม่ได้แบบไม่ได้แบบไปด้อยค่าหุ้นไทยนะแต่
ใช่ ใช่ ครับ
หุ้นไทยเราอาจจะไม่เซียนพอแล้วกันนะครับเราก็ไม่เล่นไป
อ่ะเพราะฉะนั้นหุ้นไทยตอนนี้นะครับจังหวะมันยังไม่ได้พี่นะนักลงทุนอย่างที่ทาง QIQP นะหรือจานิพนธ์หรือพี่ก๊อฟเนี่ยได้พูดคุยกันมาตลอดนะว่าหุ้นไทยตอนนี้ไม่ได้แนะนำเลยนะครับให้ไปดูหุ้นต่างประเทศดีกว่าใครอาจจะเล่นแบบ global trade หรือจะ DR ก็ได้นะหรือว่าคือเมื่อวานอาจารย์นิพนธ์ก็พูดไปว่าถ้าอยากเน้นลงทุนก็ DR แต่ถ้าอยากจะเก็งกำไรก็ไป DW นะครับนี่ก็เป็นคอนเซปต์ในการเล่นตัวหุ้นต่างประเทศแล้วกันเดี๋ยวเราไปกันอย่างรวดเร็วครับพี่กอล์ฟครับขอดูตัวทองคำหน่อยครับพี่
ครับ ตัวของทองคำ ทองคำผมว่ารอบนี้เริ่มน่ากลัวนะครับ
ครับ
คือหนึ่ง ไม่เพิ่ม position long แล้ว
อืม
คือไม่เพิ่มแล้วนะครับไม่เพิ่มแล้วแล้วก็จริงๆควรจะลด position long ด้วยซ้ำ คือควรจะต้องแบ่งคือมันสัญญาณขายยังไม่ชัดแต่ว่า
ครับ
มันเริ่มมาแล้วหลายๆตัวมันเริ่มมาแบบหนึ่งตัวสองตัวแล้วแต่มันแค่มันยังไม่ confirmation แบบขนาดนั้น นะครับแต่ว่าผมว่าควรจะต้องลด position ไม่จุดนี้แถบนี้ไม่ใช่จุดในการ long แล้วนะครับแล้วก็เด้งขึ้นไปจริงๆควรจะเริ่ม short เล่นสั้นด้วยซ้ำคือผมว่าหน้า short อะเริ่มกลับมามีความน่าสนใจอีกครั้งหลังจากที่มันไม่เคยอยู่ในหน้านี้เลย ฉะนั้นตรงเนี้ย เดี๋ยวรอหาโอกาสในการ short ครับสำหรับตัวทองคำผมว่ารอบนี้อย่างน้อยต้องลงมา test 10 วันแล้วเผลอๆหลุด10 วันด้วยอาจจะต้องระวังนิดนึงครับ
ระมัดระวังนะฮะสำหรับตัวทองคำขอทิ้งท้ายด้วยตัว Bitcoin ครับ
ตัว Bitcoin เช่นเดียวกันเลย
ครับ
วันสองวันเนี้ย คืนสองคืนนี้แล้วกันนะครับหรือว่าแบบวันสองวันเนี้ย ถ้าเด้งมา ต้องเป็น position short
ครับ
คือแบบรอเด้ง short แหละเพราะว่าแท่งเทียนในภาพ week อ่ะ มันดูน่ากลัวมากเลย
อืม
คือมันขึ้นไปอย่างเงี้ยเป็น doji แล้วเป็นแท่งเนี้ยไอ้ three candlestick อะ pattern 3อันนะครับ evening star นะครับเนี่ยปึ๊บปึ๊บเป็นแท่งเขียวแล้วก็มี doji แล้วก็เป็นแท่งแดง confirmation แบบเนี้ยมีโอกาสสูงมากที่ตรงเนี้ยแล้วก็มันกลายเป็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นการ confirm กันที่บอกว่า week อะ ทำ high ใหม่ต่ำลง แบบนี้
ครับ
ซึ่งเราก็จะตี trend line เป็น trend ขาลงมาได้แบบนี้ซึ่งแปลว่ามันจะเริ่มเปิด downside upside จะเริ่มจำกัดแล้วก็อาจจะมีจังหวะในการถอยลงมาซึ่งแปลว่าภาพที่เป็นภาพมันน่ะ อาจจะลงมาพัก อาจจะลงมาพักแบบถึงแบบ10 วันมันอะไรเงี้ยซึ่งประมาณอยู่ประมาณโซน 99,000 บวกลบ
ครับ
จากราคาปัจจุบันอยู่ประมาณโซน 109,000 แปลว่าโซนเนี้ยไม่ใช่โซนเก็บบิตคอยแต่ว่าเป็นโซนต้องเริ่มลด position แล้วก็เริ่มขายแล้วใครจะ short ผมว่า short ได้เด้งมาเป็นจังหวะในการ
อ๋อ
short ก่อนครับ แต่เป็นการ short สั้นไงคือ 10 month เนี่ยมันยังขึ้นอยู่
ครับ
นะฮะแต่มันอาจจะต้องลงมาถึง10 month ซึ่งมันก็มีระยะของมันในระดับหนึ่งฉะนั้นก็เล่น short สั้นได้อยู่ครับ
อ่ะ บิตคอยเป็นฝั่ง short นะครับแล้วถ้าเหรียญตัวเล็กๆล่ะพี่ก๊อฟยกตัวอย่างเช่น
เหมือนกันนะหลายๆตัวไม่ทั้งโซทั้ง
ครับ
Ethereum ก็พักหมดเลยนะโซก็พัก
พักหมดเลย ครับ
นะครับ โซก็พักตัวแบบ หลายๆตัวผมเห็นพักกันเยอะนะครับ โซ เนี่ยโซก็แบบถอยพักกันหมดแล้วอะคือตอนนี้เหมือนคริปโตจะต้องถอยพักลงมานิดนึง
ครับ นี่ก็เป็นภาพตัวคริปโตนะฮะว่าไอ้พักกันไปก่อนนะสำหรับ time frame day หรือ week อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่
ใช่ใช่แบบ day week กับเหมือนบอกว่าพัก
ครับ โอเคพี่กอล์ฟครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ